TESLA เนี่ยเปิดให้จองวันเดียวก็มียอดไปกว่า สี่พัน คันนะฮะ สิ่งนี้เนี่ยมันกำลังจะบ่งบอกอะไรกับเรานะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยชวนมานั่งพูดคุยกันนะครับ หลังจากที่ TESLA นะครับผมได้ประกาศเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการนะฮะก็ได้ประกาศนะครับผมให้สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับผมสำหรับรถยนต์ TESLA นะฮะทั้งโมเดลสามแล้วก็โมเดล Y นะครับผมที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะฮะปรากฏว่าภายในเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็มียอดจองนี่เนี่ยเกิดขึ้นประมาณ สี่พัน คันเลยนะฮะทำให้ TESLA นี้เนี่ยในวันเดียวนะครับผมได้โกยเงินไปกว่า เจ็ดพัน ล้านนะครับสิ่งนี้เนี่ยมันกำลังจะบ่งบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันกำลังจะบ่งบอกกระแสอะไรกับเรานะฮะทั้งทั้งที่ TESLA นะครับผมถ้าในบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่นะครับที่ไม่มีศูนย์บริการไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะฮะไม่มีโชว์รูมนะครับผมมีเพียงแค่ Pop Up Store นะฮะที่มีรถโชว์กันแค่แบบเออสองสามคันแต่ว่ากลับสร้างยอดจองได้แบบถล่มทลายขนาดนี้นะฮะทั้งทั้งที่ถ้าสมมติว่าเป็นแบรนด์อื่นนะฮะกว่าจะสร้างยอดได้ขนาดนี้เนี่ยต้องจัดงาน Motor Expo งานมหกรรมอะไรวุ่นวายกันเลยนะฮะแต่ว่า TESLA ไม่ต้องจัดงานอะไรเลยนะครับผมไม่ได้ไปออกงาน Motor Expo หรือว่าอะไรสักอย่างเลยก็ยังสร้างยอดได้ขนาดนี้นะฮะก็เรียกว่าฉีกทุกกฎการตลาดหมดเลยนะครับผมสิ่งนี้เนี่ยมันกำลังจะบ่งบอกอะไรเรานะฮะแล้วก็แบรนด์อื่นๆนี่เนี่ยจะทำยังไงกันต่อไปนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวตี๋โดจะชวนมานั่งพูดคุยกันนะฮะว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะหรือว่าสิ่งไหนที่มันจะเป็นไปได้บ้างเป็นไปไม่ได้บ้างนะครับผมก่อนจะไปดูกันนะอย่าลืมกด subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวด้วยนะครับมามานั่งพูดคุยกันถึงสิ่งที่มันเป็นก่อนหน้านี้กันดีกว่านะครับผมสำหรับกระแสรถยนต์ไฟฟ้านะฮะซึ่งไม่ใช่แค่แบรนด์ TESLA นะครับผมเป็นทุกๆแบรนด์นะฮะที่คนใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งว่าคนที่กำลังเล็งๆอยู่นะฮะยังแบบเรียกว่าชั่งใจกันอยู่นะครับผมเพราะว่าทางรถยนต์ไฟฟ้านี้เนี่ยมีข้อจำกัดหลายๆข้อเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาขายต่อของเขาเนี่ยอาจจะสู้รถยนต์สันดาปไม่ได้นะครับอย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าเราซื้ออ่ะอย่าง TESLA ก็ได้ถ้าเราจะซื้อมาในราคาสมมุติว่าเมื่อก่อนเนาะก็ประมาณ สามสี่ ล้านอะไรประมาณนี้นะครับพอจะเอามาขายต่อนี้เนี่ยราคามันตกแบบหวบๆเลยนะฮะทำให้หลายๆคนนี้เนี่ยก็เรียกว่ายังไม่ตัดสินใจในการที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับผมแต่ว่าอันนี้นะฮะมีหลายๆคนเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่แล้วแหละที่ตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาเพื่อขายต่อนะฮะไม่ได้ซื้อมาที่จะเรียกว่าเก็งกำไรหรือว่าวางแผนว่าจะขายในอีก สาม สี่ ห้า ปีข้างหน้านะครับซื้อมาใช้เพื่อใช้จริงๆนะฮะใช้ทดแทนในชีวิตประจำวันเลยคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ซีเรียสหรือว่าไม่ได้หมายเรื่องของราคาขายต่อสักเท่าไหร่นะฮะก็อยากจะซื้อมาใช้ก็ซื้อมาใช้นั่นเองครับผมรวมไปถึงว่าเมื่อเป็นในเรื่องของราคาแบบนั้นแล้วเนี่ยพอ TESLA ประกาศเปิดตัวออกมานะฮะด้วยราคาที่ก็ทำให้หลายๆคนนี่เนี่ยเรียกว่ากระเป๋าสั่นนะครับผมแล้วก็เสียตังค่าจองไปประมาณ สี่พัน แล้วด้วยราคาที่เปิดมาแบบนี้เนี่ยทำให้ปัจจัยในเรื่องของราคาขายต่อนี้เนี่ยมันอาจจะถูกตัดออกไปก็ได้นะครับผมเพราะว่าอย่างเปิดตัวราคาโมเดลสามนี่เนี่ยเริ่มต้นกันที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับผมซึ่งราคาขายต่อนี้เนี่ยต่อให้มันตกนะฮะ ก็อาจจะตกได้ไม่เยอะจากราคาที่เราซื้อมาสักเท่าไหร่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลในการตัดสินใจที่ทำให้หลายๆคนนี้เนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อรถยนต์ TESLA แล้วนะครับและปัจจัยต่อไปนะครับผมก็คือเรื่องของระยะทางในการวิ่งนั่นเองนะฮะหนึ่งปัญหานะครับที่หลายๆคนนี้เนี่ยยังกังวลอยู่นะฮะในรถไฟฟ้าในปัจจุบันนี้นะครับผมนั่นก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยยังคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถวิ่งระยะทางได้ไกลพอสมควรนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลเนี่ยก็คือว่าพอเราจะวิ่งระยะทางไกลๆนี้เนี่ยสมมุติจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพระยะทางประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย กิโลเมตรนะครับผมในระยะทางประมาณนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถหาจุดชาร์จที่มันเพียงพอได้นะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลนะฮะที่หลายๆคนคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้านี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในปี สองพันยี่สิบสอง รวมไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มีหลายๆความเห็นเหมือนกันนะครับผมที่เขาเนี่ยก็บอกเอาไว้เหมือนกันนะฮะว่าในระยะทางที่รถยนต์ไฟฟ้าทำได้นะครับผมในตอนนี้นะฮะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็น TESLA นะครับผมระยะทางที่เขาทำได้เนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรอยู่ประมาณนี้นะครับผมซึ่งระยะทางประมาณนี้เนี่ยถ้าคนใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะต่อให้แบบเออที่ทำงานแบบไกลๆเลยนะก็ระยะทางที่แบบไปกลับไปกลับนะครับผมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลเมตรเอาเต็มที่เลยนะฮะนั่นก็หมายความว่าระยะทางจากบ้านไปที่ทำงานหรือว่าเราต่อให้เราจะเดินทางบ่อยๆนะครับผมในแต่ละวันนี้เนี่ยเรากลับบ้านมาชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จได้เต็มอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะฮะสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมด้วยระยะทางที่วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรนะครับผมรวมไปถึงว่าในปัจจุบันนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นระยะทางที่มันไกลๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพเลยนะครับผมด้วยระยะทางประมาณนี้เนี่ยในตอนนี้นะครับในหลายๆห้างเนี่ยยกตัวอย่างห้างเซ็นทรัลนะฮะมันมีจุดชาร์จที่เพียงพอรวมไปถึงปั๊มน้ำมันหลายๆปั๊มนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมทำให้ระยะทางตั้งแต่ต่อให้แบบจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพเราแวะชาร์จแค่ครั้งเดียวนี้เนี่ยก็สามารถไปต่อได้แล้วนั่นเองครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่หลายๆคนนี้เนี่ยก็คิดว่าเออจุดชาร์จเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้มีครอบคลุมแบบเออเหมือนปั๊มน้ำมันในตอนนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีเรียกว่าเพียงพอต่อการเดินทางไกลๆแล้วนั่นเองครับผมซึ่งเมื่อพูดถึงปั๊มน้ำมันนะฮะแน่นอนครับผมอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่หลายๆคนนี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากๆนั่นก็คือว่าค่าน้ำมันนะครับผมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เรียกว่าขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นกันรายวันรายวันนะฮะถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยเออจะเริ่มมีแบบเออลงมาบ้างลงมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับค่าไฟฟ้าแล้วเนี่ยค่าน้ำมันเนี่ยยังถือว่าแพงแบบแพงกว่าหลายเท่าตัวพอสมควรเลยนะครับผมทำให้หลายๆคนนี้เนี่ยเออเอาไปคิดคำนวณต้นทุนนะฮะถึงกับเอาไปคิดว่าเออราคารถนี้เนี่ยเมื่อเอามาใช้แล้วเทียบกับราคาค่าน้ำมันนี้เนี่ยมันถูกกว่าแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็น รถประมาณ TESLA นะฮะราคาประมาณเกือบเกือบสองล้านนี่เนี่ยหรือบางคนอาตีไปกลมๆประมาณสองล้านเนาะซื้อมาใช้แล้วอะหลายๆคนนี่เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าถ้าใช้ไปสักเกือบสิบปีอ่ะอาจจะคิดว่าเกือบจะคืนทุนเลยนะฮะเมื่อเอารถยนต์สันดาปนะครับผมไปรวมกับค่าน้ำมันนะฮะแล้วก็เอามาเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ามารวมกับค่าไฟที่ต้องชาร์จในแต่ละวันนั่นเองครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะเคยกังวลนะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีคนกังวลอยู่นะครับผมนั่นก็คือว่ารถไฟฟ้าดูแลรักษายากกว่ารถยนต์สันดาปนะครับข้อนี้เนี่ยก็อาจจะจริงหรือว่าอาจจะไม่จริงอันนี้ก็อาจจะต้องรอดูของแต่ละแบรนด์อีกทีหนึ่งนะฮะอย่างของ TESLA นี้เนี่ยอาจจะต้องรอดูให้เขาเนี่ยวิ่งระยะกันสักนิดหนึ่งนะฮะถึงจะรู้ว่าการบำรุงรักษาของเขาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแต่ว่าอันนี้พูดถึงโดยรวมก่อนนะฮะถ้าสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องของรถยนต์อย่างเช่นตี๋โดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับผมเวลาที่ต่อให้เป็นรถยนต์สันดาปหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็ตามนะฮะถ้าสมมติว่ามันเสียอะไรอันนึงนี้เนี่ยยังไงตี๋โดก็เอาเข้าศูนย์หรือว่าเอาเข้าอู่อยู่ดีนะครับไม่ได้ที่จะจัดการซ่อมเองนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะพอมีความรู้เรื่องของรถยนต์อยู่บ้างนะฮะเวลาที่มันอาจจะเสียเล็กๆน้อยๆนี้เนี่ยถ้าเป็นรถยนต์สันดาปเนาะเออเราก็พอจะแก้ไขเองได้อะไรเองได้นะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ยยังไงเขาก็เอาเข้าอู่เข้าศูนย์อยู่ดีนั่นเองครับข้อนี้เนี่ยก็เลยเป็นข้อที่ให้หลายๆคนนี้เนี่ยตัดสินใจนะครับผมว่าไหนๆนี่เนี่ยพอรถมันพังนี่เนี่ยเราก็เอาเข้าศูนย์อยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์สันดาปนี้เนี่ยถ้ามันพังก็มีค่าเท่ากันก็คือเอาเข้าศูนย์นะครับผมก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของว่าเออรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันดูแลรักษายากกว่ารถยนต์สันดาปนะครับผมเพราะยังไงเราก็ไม่ได้ซ่อมเองแต่ว่าอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าคนที่ซ่อมเองจะแบบเอออะไรนะอันนี้อันนี้พูดถึงว่าคนที่แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องของเครื่องยนต์เลยนั่นเองครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเมื่อพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของอะไรพวกนี้นะครับผมหนึ่งเรื่องที่รถยนต์ไฟฟ้านี่เนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบรถยนต์เครื่องสันดาปพอสมควรนะฮะนั่นก็คือว่าอย่างกรณีของ TESLA นี่เนี่ยมันสามารถ fix ทุกอย่างรวมไปถึงว่ามอนิเตอร์ทุกอย่างได้จากหน้าจอตรงกลางของเขานะฮะต่างจากรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับผมที่เวลาเราจะเออดูว่าอันไหนเสียอะไรอย่างนี้เนี่ยบางทีอาจจะต้องไปเปิดฝากระโปรงหน้าดูว่าเออแบตเตอรี่มันทำงานได้ดีหรือเปล่ารวมไปถึงว่าน้ำมันเครื่องถ่ายหรือยังอะไรอย่างนี้นะฮะแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีเครื่องยนต์อะไรวุ่นวายวุ่นวายอะไรมีวงมีวาล์วมีไดสตาร์ทอะไรเหมือนกับเครื่องยนต์สันดาปนะครับเขาเนี่ยมีเพียงแค่จอมอนิเตอร์ด้านหน้านะฮะถ้าตรงไหนเริ่มเสียเริ่มอะไรอย่างเงี้ยอย่างของ TESLA นี่เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนให้กับผู้ขับบอกนะฮะว่าเออเอารถมาเข้าศูนย์นะอ่า TESLA เรียกรถเข้าศูนย์นะอะไรอย่างนี้มันจะทำให้มันสะดวกแล้วก็ง่ายกว่านะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องของรถยนต์นะครับผมรวมไปถึงว่าเราไม่ต้องมานั่งจุกจิกแบบถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้แบบวุ่นวายนะฮะเพราะรถยนต์ไฟฟ้านี่เนี่ยเขาไม่ได้มีเครื่องยนต์เหมือนกับตัวของรถยนต์เครื่องสันดาปเนาะอันนี้สิ่งที่พูดมานี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของปัญหานะฮะที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับผมจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ อี วี นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายปัญหานะฮะที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะกังวลกันอยู่นะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าทำไมในปัจจุบันนี้เนี่ยรถ อี วี ถึงยังไม่เหมาะนะครับผมแล้วก็ทำไมเพื่อนๆถึงคิดว่า รถ อี วี นี่เนี่ยอาจจะต้องรอสักแบบ ห้า ปี สิบ ปีก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อมาจะดีกว่านะครับผมรวมไปถึงว่าบางคนอาจจะคิดว่าสถานีชาร์จเนี่ยมันยังไม่เพียงพอรอให้สถานีชาร์จมันเยอะกว่านี้ก่อนค่อยซื้อมาใช้นะค่อยเปลี่ยนรถก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะถึงปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับผมกับรถยนต์ TESLA นะครับว่าเขาเนี่ยทำไมถึงมียอดจองได้ขนาดนี้นะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะเปิดตัวแค่วันเดียวไม่มีโชว์รูมไม่มีศูนย์บริการไม่มีตัวแทนจำหน่ายแต่สร้างยอดขายไปกว่า สี่พัน คันในวันเดียวนะครับผมบอกเลยว่าปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยแทบจะยังไม่เคยเกิดขึ้นกับแบรนด์ไหนมาก่อนเลยนะครับผมแต่ว่า TESLA เนี่ยเขาฉีกทุกกฎการตลาดเลยนะฮะเขาสามารถทำได้นะครับผมเขาเนี่ยมีแค่อะไรบ้างนะฮะที่มาเปิดตัวในไทยเขามีแค่ชื่อบริษัทแล้วก็มีแค่หน้าร้านที่เป็นร้านออนไลน์นะฮะเขาขายออนไลน์เหมือนกับที่เขาทำมาโดยตลอดนะฮะระบบเขามีอยู่แล้วเขาก็ใช้แค่ระบบนั้นเนี่ยเออเอามาขายในบ้านเราเนี่ยสั่งจองกันออนไลน์อะไรอย่างนี้แล้วก็มีตัวเม่นขึ้นมาแบบตึ้งขึ้นมาว่าเออจองสำเร็จแล้วนะก็เป็นมีมกันไปนะฮะแต่ว่าเขากลับสร้างยอดได้ขนาดนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันบ้างนะฮะสิ่งที่ตี๋โดคิดนะฮะว่าเออมันอาจจะทำให้ TESLA นี้เนี่ยมียอดจองขนาดนี้นะครับผมในเรื่องแรกนะฮะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นเป็นยุคที่เราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอะไรกันได้แบบเยอะมากๆนะครับผมเราสามารถเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ต่างประเทศได้แบบง่ายๆนะเพียงแค่เข้าไปดูอ่ะ YouTube อ่าเข้าไปดู Facebook นะครับผมก็สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นข้อดีนะครับผมสำหรับคนที่กำลังหารีวิวรถยนต์ไฟฟ้าอยู่นะฮะซึ่งก็น่าจะผ่านๆตากันมาแหละนะครับผมในเรื่องของรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับแบรนด์ TESLA นะฮะเราเนี่ยดูรีวิวกันมานานมากนะครับผมเพราะว่า TESLA นี่เนี่ยยังไม่ได้มาเปิดศูนย์บริการในไทยสักทีเนาะก็ไปดูรีวิวนะฮะคนที่ใช้จริงจากต่างประเทศบ้างในประเทศบ้างนะครับผมดูรีวิวกันมานานนะครับแล้วก็ TESLA เนี่ยก็ค่อยๆปล่อยข่าวออกมาเนาะเออว่ามาจดทะเบียนในไทยแล้วเออเริ่มรับพนักงานแล้วเนี่ยคนเนี่ยก็เรียกว่าดูรีวิวไปเรื่อยๆทำให้เกิดความอยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อดกลั้นรอวันที่ TESLA เนี่ยจะมาเปิดในไทยนะครับผมก็ดูรีวิวกันมาเรื่อยๆศึกษากันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วพอถึงวันที่ TESLA มาเปิดตัวในไทยแล้วเนี่ยพอเปิดราคาออกมาแบบนี้เนี่ยเป็นราคาที่หลายๆคนนี้เนี่ยจับต้องได้นะครับผมแล้วก็เป็นราคาที่ถ้าเทียบกับรถเนาะก็เหมือนเป็นรถยุโรปเลยหรือว่าจะเป็นรถอ่าญี่ปุ่นที่แบบอย่างเช่นตัวของ Camry หรือว่า Accord อะไรประมาณนี้นะครับผมอยู่ในเรนจ์เดียวกันเนาะทำให้ราคาที่มันเป็นรถยนต์ TESLA ที่แบบเป็นตัวท็อปๆของตระกูล อี วี นะครับผมเป็นราคาที่จับต้องได้แบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็เลยตัดสินใจในการซื้อแบบรวดเร็วเลยนะฮะเพราะว่าดูรีวิวกันมานานอัดอั้นกันมานานพอเปิดราคาแล้วมันแบบโอเคถูกใจก็กดซื้อกดจองไปเลยด้วยเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้ TESLA นะฮะก็ทำให้มียอดจองกว่า สี่พัน คันภายในวันเดียวนั่นเองครับรวมไปถึงกระแสที่หลายๆคนนะฮะอาจจะเริ่มมองกันนะครับผมว่ารถยนต์สันดาปนี้เนี่ยจะกลายเป็นรถยนต์ที่มันกำลังจะตกรุ่นหรือเปล่านะฮะบางคนอาจจะคิดไม่ถึงนะฮะว่าเออพี่รถยนต์สันดาปนี้เนี่ยมันใช้กันแบบทั่วโลกเลยนะมันจะตกรุ่นได้ยังไงนะครับผมอันนี้เนี่ยตี๋โดอยากจะแนะนำนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ามันจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้แหละนะครับผมสำหรับการตกรุ่นของรถยนต์สันดาปนะฮะว่าอนาคตอาจจะไม่มีใครใช้รถยนต์เครื่องสันดาปอีกต่อไปนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกรณีของโนเกียหรือว่าโกดักนั่นเองครับถ้าสมมุติว่า แบรนด์นั้นๆเนี่ยเขาไม่ได้ปรับตัวตามยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะฮะเขาก็อาจจะถูกผู้บริโภคเนี่ยทิ้งไว้ให้อยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็ผู้บริโภคนี้เนี่ยก็ไปเลือกใช้สิ่งที่มันใหม่กว่าสิ่งที่มันดีกว่านั่นเองครับอันนี้เนี่ยต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าอนาคตนี้เนี่ยเครื่องยนต์สันดาปนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นรถยนต์ตกรุ่นจริงๆหรือเปล่านะครับผมอันนี้เนี่ยก็ยัง confirm ไม่ได้นะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่ทำให้ TESLA นี้เนี่ยทำราคาได้แบบว่าถูกขนาดนี้นะครับผมซึ่งราคาที่ TESLA เปิดมานี้เนี่ยเรียกว่าแทบจะเท่ากับตัวของประเทศผู้ผลิตนะฮะหรือว่าประเทศเจ้าของแบรนด์อย่างเช่นอเมริกาเลยนะครับผมอันนี้นี่เนี่ยตี๋โดเห็นหลายๆหลายๆคนนะฮะที่จองไปแล้วนะครับผมเขาก็บอกมาเหมือนกันนะว่าพอเราเลือกจองแบบ option เต็มๆเลยนะแบบจัดแบบ full option นี้เนี่ยบางทีนี่เนี่ยยังถูกกว่าอเมริกาด้วยซ้ำนะครับผมมันเกิดจากว่าภาษีอากรนำเข้านะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในจีนนะฮะทั้งโมเดลสามแล้วก็โมเดล Y นะครับผมผลิตในจีนปุ๊บทำให้ได้ยกเว้นภาษีอากรนำเข้าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้ราคาของรถเนี่ยสามารถทำราคาได้แบบต่ำขนาดนี้นั่นเองครับผมอ่ะอันนี้ก็ตอบคำถามให้หลายๆคนเลยนะว่าทำไม TESLA ยังไม่เอาโมเดล X กับโมเดล S เข้ามาขายในไทยนะครับผมเพราะว่าตัวโมเดล X กับโมเดล S นี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีล็อตการผลิตที่จีนนะครับตัวนี้เนี่ยยังผลิตที่อเมริกาอยู่นะฮะถ้าสมมุติว่าเราจะเอาโมเดล X กับโมเดล S เข้ามานี่เนี่ยราคาอาจจะยังค่อนข้างสูงอยู่นะฮะก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลในการตัดสินใจว่าเออยังละกัน TESLA ยังไม่เอาโมเดล X กับโมเดล S เข้ามาละกันนะฮะรอก่อนรอก่อนอะไรแบบนี้นะครับที่ TESLA เนี่ยสามารถทำราคาได้ต่ำขนาดนี้นะครับผมนั่นก็คือว่าเรื่องของ mindset ทั้งจากตัวอีลอนเองนะฮะรวมไปถึงว่าของบริษัทเองนะครับผมที่เขาเนี่ยบอกมาตั้งนานแล้วนะฮะว่าตั้งใจจะทำให้ในท้องตลาดหรือว่าบนท้องถนนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าจะเอารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาแทนที่รถยนต์เครื่องสันดาปไปเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ TESLA เนี่ยตั้งใจทำมาตั้งนานแล้วนะครับผมทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ยตั้งใจที่จะสร้างยอดขายจากปริมาณการขายนะครับผมก็คือขายให้ได้ปริมาณเยอะๆเยอะที่สุดนะฮะแต่ว่ากำไรต่อคันนี้เนี่ยไม่เน้นเท่าไหร่นะครับผมทำให้ราคาต่อคันนี้เนี่ยออกมาไม่ได้สูงมากนะครับผมแต่ว่าเน้นปริมาณให้มันขายเยอะๆไปก่อนเนี่ยกำไรก็เออก็เยอะตามนะครับผมก็จะเป็นคอนเซปต์ในการทำการตลาดของ TESLA นั่นเองครับรวมไปถึงว่าที่ทำราคาได้ขนาดนี้เนี่ยเป็นเหตุผลมาจากว่าบริษัทแม่เขาเนี่ยมาเปิดเองนะครับผมที่ TESLA มาเปิดตัวในไทยเนี่ยก็คือเป็นบริษัทของ TESLA เลยนะไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายจากไทยอะไรอย่างนี้นะครับผมเอาเข้ามานะทำให้เขาเนี่ยไม่มีค่าของตัวกลางตัวกลางอะไรนะครับผมรวมไปถึงว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเรียกว่าเป็นโชว์รูมที่เป็นแบบเออเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรอย่างนี้นะครับผมเขาเนี่ยตั้งใจขายออนไลน์ด้วยระบบที่เขามีอยู่แล้วนั่นเองครับผมทำให้เขาเนี่ยไม่มีต้นทุนในส่วนนี้นะฮะก็เลยทำให้เนี่ยเขาสามารถทำราคาได้ค่อนข้างถูกนั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่ตี๋โดนะฮะอาจจะปนความคิดเห็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมว่าเออทำไม TESLA นี่เนี่ยถึงสร้างปรากฏการณ์อะไรแบบนี้ได้ในประเทศไทยนะครับทั้งทั้งที่เขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าต้องบอกว่าเกิดใหม่นะครับผมเขาเนี่ยยังสามารถยืนระยะได้แค่ประมาณสิบปีนะครับผมแต่ว่า คนไทยนี่เนี่ยรวมไปถึงคนทั่วโลกนี้เนี่ยก็ยังไว้ใจให้กับตัวของ TESLA นะฮะบางคนนี่เนี่ยบอกว่า TESLA นี่เนี่ยเหมือนกับ Apple หรือเปล่านะฮะในวงการรถ อี วี นะครับผมอาจจะเหมือนกับ Apple ที่อยู่ในวงการสมาร์ทโฟนเนาะอันนี้เนี่ยตี๋โดต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเขาอาจก็อาจจะเหมือนกันแหละเนาะเขาอาจจะเป็นตัวระดับท็อปนะครับผมของในวงการแต่ละวงการนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังมีเรื่องต่างกันพอสมควรอยู่นะอย่างตัวของ TESLA นี้เนี่ยเขาเนี่ยเปิดตัวมาก็เรียกว่าหลักสิบปีอยู่เนาะแล้วก็ยังไม่ได้เรียกว่าพิสูจน์ตัวตนมาอะไรขนาดนั้นเหมือน Apple นะฮะ Apple นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูประวัตินะฮะเขาเนี่ยปูแบรนด์มานานมากๆนะครับผมตั้งแต่สมัยสมัยเรียกว่า Macintosh เลยแหละนะครับผมก็นานมากๆนะแล้วก็แบบล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมากนะครับแต่ว่าพอมาดู TESLA นี้เนี่ยเขาอาจจะเออดูเหมือนกับว่าเออเปิดตัวปุ๊บก็แบบบูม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 เลยนะฮะแล้วก็สร้างปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆให้กับวงการ อี วี นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อแตกต่างของระหว่างสองแบรนด์นี้นะฮะถึงแม้ว่า TESLA นี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งก็ได้แหละนะครับผมในวงการ อี วี ก็ตามนะฮะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยพอ TESLA นะครับผมเริ่มส่งมอบรถในไทยแล้วเนี่ยจะสามารถยืนระยะในไทยได้เป็นยังไงบ้างนะฮะรวมไปถึงว่าเรื่องของบริการหลังการขายในประเทศไทยนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันแหละที่หลายๆคนนี้เนี่ยกำลังรอดูอยู่นะฮะว่าเออพอมีคนเริ่มไปซื้อล็อตแรกๆแล้วเนี่ยในไทยนี้เนี่ยจะเรื่องของศูนย์บริการเป็นอะไรยังไงบ้างการขับขี่เป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่หลายๆคนนี้เนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตี๋โดคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนนะรอจองกันอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ยังดูเรื่องของบริการหลังการขายอยู่นะฮะรวมไปถึงว่าเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมที่อยู่ในรถ TESLA นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Autopilot นี่น่าจะใช้ในไทยได้แล้วแหละเพราะว่าเออมีคนใช้มานานแล้วเนาะแต่ว่ามันจะมีเรื่องของตัวของ Smart Summon เนาะตัวของ Full Self Driving อะไรอย่างนี้เนี่ยที่อาจจะต้องรอดูอีกทีนะฮะว่าในไทยนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้แบบเต็มรูปแบบเหมือนเหมือนกับในอเมริกาหรือเปล่านะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่หลายๆคนนี้เนี่ยกำลังรอกันอยู่เหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนคิดว่า TESLA นี้เนี่ยจะสามารถยืนระยะในไทยได้สักแค่ไหนนะครับผมรวมไปถึงว่าในไทยนี้เนี่ยเขาจะสามารถทำการตลาดแบบนี้เนี่ยสร้างปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆแบบนี้เนี่ยได้ยังไงอีกบ้างนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับผมว่าในคลิปนี้เป็นความคิดเห็นของตี๋โดเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับอาจจะไม่ค่อยถูกใจหลายๆคนนะฮะรวมไปถึงว่าอาจจะมีการแบบ mention ถึงแบรนด์อื่นๆกันบ้างนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับผมคลิปนี้เนี่ยมาชวนนั่งพูดคุยกันนะครับผมไม่ได้มาแบบเออบอกเล่าเรื่องราวอะไรอย่างนี้ฝ่ายเดียวเนาะก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมตี๋โดรออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ